จิตเดิมแท้คืออะไร จิตเดิมแท้คือสิ่งที่ มนุษย์แต่ละคนมีอยู่แล้ว และจิตเดิมแท้นี้ อาจจะมีชื่อ เรียกแตกต่างกัน บางครั้งก็เรียกว่าใจ บางครั้งก็เรียกว่าจิต บางครั้งก็เรียกว่าธรรมชาติเดิมแท้ บางครั้งท่าน ก็แปลว่าไอ้นั่นแหละ ฉะนั้น ตรงนี้แหละ จึงสื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เข้าใจว่าจิตเดิมแท้ คือธรรมชาติที่แต่ละคนมีอยู่แล้ว และจิตเดิมเดิมแท้ตรงนี้เป็นแหล่งเกิดของธรรม ทั้งสิ่ง ดี หรือไม่ดีก็ตาม